สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนตารางความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ วัตถุประสงค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมี 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือ เขียนตารางความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณ แบบไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วง และข้อที่ 2 เขียนตารางความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณ แบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วง ข้อมูลเชิงปริมาณเป็นข้อมูลที่พบได้บ่อยอย่างเช่น การดำเนินธุรกิจร้านค้าขายเครื่องดื่มและของหวาน ซึ่งผู้ประกอบการต้องพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณที่ใช้ในการผลิต ราคาวัตถุดิบแต่ละชนิด และเวลาที่ใช้ในการสั่งซื้อวัตถุดิบแต่ละชนิด เพื่อใช้ในการดำเนินการสั่งซื้อวัตถุดิบต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม หรืออาจใช้ข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณลูกค้า หรือระยะเวลาในการใช้บริการของลูกค้า เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการจ้างพนักงานให้เหมาะสม จะเห็นว่าข้อมูลเชิงปริมาณมีความสำคัญกับชีวิตจริง แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณ เรามาทบทวนกันก่อนว่าข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไรนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณเป็นข้อมูลที่ได้จากการวัดหรือการนับค่า โดยแสดงเป็นตัวเลขหรือปริมาณที่สามารถนำไปบวก ลบ คูณ หรือหาร และเปรียบเทียบกันได้อย่างมีความหมาย ซึ่งข้อมูลเชิงปริมาณสามารถใช้การแจกแจงความถี่ เพื่อจัดระเบียบและนำเสนอข้อมูล เช่นเดียวกับข้อมูลเชิงคุณภาพ โดยการใช้ตารางแจกแจงความถี่ ซึ่งการเขียนตารางความถี่ข้อมูลเชิงปริมาณที่เราจะได้ศึกษากันในวันนี้มี 2 แบบ คือแบบที่ 1 ตารางความถี่แบบไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วง ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในกรณีที่ค่าของข้อมูลที่เป็นไปได้มีจำนวนน้อย แบบที่ 2 คือตารางความถี่แบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วง ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในกรณีที่ค่าของข้อมูลที่เป็นไปได้มีจำนวนมากค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการสอบย่อยวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งมีคะแนนเต็ม 10 คะแนน โดยครูให้คะแนนเป็นจำนวนเต็ม มีนักเรียนเข้าสอบ 6 คน ได้คะแนนสอบ 0 2 5 5 7 และ 10 คะแนน นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่าถ้าเราใช้ตารางความถี่ เพื่อจัดระเบียบและนำเสนอข้อมูล เราควรใช้ตารางความถี่แบบไหนคะ ระหว่างตารางความถี่แบบไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วง หรือว่าตารางความถี่แบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วงเอ่ย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าของข้อมูลที่เป็นไปได้เริ่มตั้งแต่ 0 ถึง 10 ซึ่งมีจำนวนน้อย ดังนั้นเราจึงใช้ตารางความถี่แบบไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วงนั่นเองค่ะ และค่าของข้อมูลที่เป็นไปได้มีทั้งหมดกี่ค่าคะ จาก 0 ถึง 10 มีทั้งหมด 11 ค่าด้วยกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถเขียนตารางความถี่สำหรับทุกค่าของคะแนนที่เป็นไปได้ ซึ่งมีจำนวน 11 ค่าได้ ดังนี้ค่ะ ในแถวที่ 1 ของตารางนะคะ เป็นการแสดงค่าของข้อมูลซึ่งเป็นคะแนนเริ่มตั้งแต่ 0 ถึง 10 คะแนน และในแถวที่ 2 ของตารางแสดงความถี่ของข้อมูล ซึ่งก็คือจำนวนของนักเรียนที่สอบได้ในระดับคะแนนต่างๆ นั่นเอง นักเรียนที่สอบได้ 0 คะแนน มีจำนวน 1 คน ดังนั้นเราจึงได้ความถี่เป็น 1 นักเรียนที่สอบได้ 2 คะแนนมีจำนวน 1 คน จึงได้ความถี่เป็น 1 นักเรียนที่สอบได้ 5 คะแนนมีจำนวน 2 คน จึงได้ความถี่เป็น 2 นักเรียนที่สอบได้ 7 คะแนนมีจำนวน 1 คน ดังนั้นจึงได้ความถี่เป็น 1 และนักเรียนที่สอบได้ 10 คะแนนมีจำนวน 1 คน ดังนั้นเราจึงได้ความถี่เป็น 1 นั่นเองค่ะ ส่วนคะแนนในระดับอื่นๆ จะเห็นว่าไม่มีนักเรียนคนใดได้คะแนนระดับอื่นๆเลย เราจึงได้ความถี่เป็น 0 นั่นเองค่ะ ซึ่งการเขียนตารางในรูปแบบนี้เราเรียกว่า ตารางความถี่แบบไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วงนั่นเอง แต่ถ้าในการสอบนี้มีคะแนนเต็ม 100 คะแนน โดยครูให้คะแนนเป็นจำนวนเต็ม ถ้าเขียนตารางความถี่โดยใช้ทุกค่าของคะแนนที่เป็นไปได้ จะมีมากถึง 101 ค่า ซึ่งยากต่อการนำเสนอ ด้วยเหตุนี้จึงแบ่งข้อมูลที่เป็นไปได้ทั้งหมดออกเป็นช่วงๆ และเรียกแต่ละช่วงว่าอันตรภาคชั้น แล้วก็จะเลือกใช้ตารางความถี่แบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วงแทน ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการเขียนตารางความถี่ลักษณะนี้กันนะคะ การเขียนตารางความถี่แบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วงของข้อมูลเชิงปริมาณที่มีข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนเต็ม ขั้นแรกกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นเป็น k ชั้น ขั้นที่ 2กำหนดค่าเริ่มต้นและค่าสุดท้ายที่ครอบคลุมทุกค่าของข้อมูล โดยที่ค่าเริ่มต้นคือค่าต่ำสุด หรือค่าที่น้อยกว่าค่าต่ำสุดของข้อมูล และค่าสุดท้ายคือค่าสูงสุด หรือค่าที่มากกว่าค่าสูงสุดของข้อมูล ขั้นที่ 3 คำนวณความกว้างของอันตรภาคชั้น โดยหาได้จากค่าสุดท้ายลบด้วยค่าเริ่มต้น หารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น ถ้าค่าที่คำนวณได้ไม่เป็นจำนวนเต็ม ให้ปัดเศษขึ้นเป็นจำนวนเต็มเสมอ ขั้นที่ 4 กำหนดอันตรภาคชั้น โดยที่ชั้นแรกมีค่าเริ่มต้นที่กำหนดในข้อ 2 ถึงจำนวนที่ได้จากการนำค่าเริ่มต้นที่กำหนดในข้อ 2 บวกกับความกว้างของอันตรภาคชั้นลบด้วย 1 ชั้นที่ 2 มีค่าเริ่มต้นเป็นค่าสุดท้ายของชั้นแรกบวกด้วย 1 ถึงค่าเริ่มต้นของชั้นที่ 2 บวกกับความกว้างของอันตรภาคชั้นลบด้วย 1 ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นที่ K ในกรณีที่ค่าสุดท้ายลบด้วยค่าเริ่มต้นหารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้นเป็นจำนวนเต็มค่าสุดท้ายของชั้นที่ K จะไม่เท่ากับค่าสุดท้ายที่กำหนดในข้อ 2 แต่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับข้อมูลทุกค่า ขั้นที่ 5 หาจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในแต่ละอันตรภาคชั้นโดยทำรอยขีดแทนจำนวนไว้ในแต่ละอันตรภาคชั้นโดยปกติมักใช้รอยขีดนี้นะคะแทน 1 ค่าและเพื่อความสะดวกในการนับจำนวนข้อมูลที่อยู่ในแต่ละอันตรภาคชั้นเมื่อถึงทุกๆข้อมูลที่ 5 มักนิยมทำรอยขีดแนวเฉียงหรือแนวนอนทับรอยขีดทั้ง 4 ก่อนหน้านั้นดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 6 นับจำนวนข้อมูลจากรอยขีดที่ทำในข้อ 5 แล้วบันทึกจำนวนข้อมูลลงในช่องความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นเรามาดูตัวอย่างกันนะคะคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 จำนวน 30 คนโดยคะแนนเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นแสดงได้ดังนี้ จงเขียนตารางความถี่ของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราต้องการเขียนตารางความถี่เราควรเขียนตารางความถี่แบบไหนคะ นักเรียนจะเห็นว่าช่วงคะแนนที่เป็นไปได้ของข้อมูลชุดนี้มีจำนวนมากดังนั้นในกรณีนี้เราจะเขียนตารางความถี่แบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วงค่ะ ขั้นแรกนะคะครูจะขอกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นทั้งหมดเป็น 5 อันตรภาคชั้นนะคะขั้นที่ 2 กำหนดค่าเริ่มต้นเท่ากับคะแนนต่ำสุดซึ่งก็คือ 85 คะแนน ส่วนค่าสุดท้ายเท่ากับคะแนนสูงสุดซึ่งก็คือ 129 คะแนน ขั้นที่ 3 คำนวณความกว้างของอันตรภาคชั้นได้จากค่าสุดท้ายลบด้วยค่าเริ่มต้นหารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้นดังนั้นเราจึงนำ 129 ลบ 85 หารด้วย 5 ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เป็น 8.8 ดังนั้นเราจึงได้ว่าความกว้างอันตรภาคชั้นคือ 9 คะแนน ขั้นที่ 4 กำหนดอันตรภาคชั้นได้ดังนี้นะคะจากขั้นแรกที่ครูกำหนดให้จำนวนอันตรภาคชั้นทั้งหมดเป็น 5 อันตรภาคชั้นโดยที่ขั้นที่ 2 เราจะได้ค่าเริ่มต้นของอันตรภาคชั้นที่ 1 เป็น 85 นั่นคือคะแนนที่ต่ำที่สุดของข้อมูลซึ่งค่าสุดท้ายของอันตรภาคชั้นที่ 1 เราสามารถหาได้จากนำค่าเริ่มต้นของอันตรภาคชั้นที่ 1 บวกด้วยความกว้างของอันตรภาคชั้นลบด้วย 1 ซึ่งเราจะได้เป็น 85 บวก 9 ลบด้วย 1 ได้ผลลัพธ์เป็น 93 เราจึงได้ค่าเริ่มต้นของอันตรภาคชั้นที่ 2 เป็น 94 ซึ่งค่าสุดท้ายของอันตรภาคชั้นที่ 2 สามารถหาได้จากนำ 94 บวก 9 ลบด้วย 1 ซึ่งเท่ากับ 102 ดังนั้นเราจึงได้ค่าเริ่มต้นของอันตรภาคชั้นที่ 3 เป็น 103 ในทำนองเดียวกันนะคะเราจะได้ค่าสุดท้ายของอันตรภาคชั้นที่ 3 โดยการหาได้จากนำ 103 บวกกับ 9 ลบด้วย 1 ซึ่งเท่ากับ 111 ดังนั้นเราจึงได้ค่าเริ่มต้นของอันตรภาคชั้นที่ 4 เป็น 112 ซึ่งค่าสุดท้ายหาได้จากนำ 112 บวกกับ 9 ลบด้วย 1 ซึ่งเท่ากับ 120 จึงได้ค่าเริ่มต้นของอันตรภาคชั้นที่ 5 เป็น 121 และได้ค่าสุดท้ายของอันตรภาคชั้นที่ 5 เป็น 129 นั่นเองค่ะ ขั้นที่ 5 หาจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในแต่ละอันตรภาคชั้น โดยทำรอยขีดดังนี้ค่ะ จากข้อมูลคะแนนที่ตัวอย่างกำหนดมาให้นะคะ เราจะได้รอยขีดของแต่ละช่วงคะแนนเป็นดังนี้นะคะ จากนั้นเรานับจำนวนข้อมูลจากรอยขีดที่ทำได้ในข้อที่ 5 นะคะ เราก็จะได้ความถี่ของข้อมูลในแต่ละอันตรภาคชั้น นอกจากนี้ยังสามารถหาความถี่สะสม ความถี่สัมพัทธ์ และความถี่สะสมสัมพัทธ์ได้ในลักษณะเดียวกับตารางความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งจากตารางนี้เราก็อาจจะสรุปได้ว่านักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่ 85 ถึง 93 คะแนน มี 8 คน คิดเป็นประมาณร้อยละ 27 ของจำนวนนักเรียน 30 คนนี้ นักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 102 คะแนนมี 14 คน คิดเป็นประมาณร้อยละ 47 ของจำนวนนักเรียน 30 คนนี้นั่นเองค่ะ จากตารางความถี่ ถ้าต้องการหาความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้น สามารถหาได้จากค่าสุดท้ายในแต่ละอันตรภาคชั้น ลบด้วยค่าเริ่มต้นในอันตรภาคชั้นนั้น บวกด้วย 1 อย่างเช่นในตารางนี้นะคะ เราจะได้ว่าถ้าเราต้องการทราบความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ 1 เราสามารถนำ 93 ลบด้วย 85 แล้วบวกด้วย 1 ซึ่งเท่ากับ 9 นั่นเอง เราจึงได้ว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ 1 เป็น 9 ค่ะ เรามาดูข้อสังเกตกันนะคะ ข้อที่ 1 ถ้าข้อมูลบางค่าแตกต่างไปจากค่าอื่นๆในข้อมูลชุดนั้นมาก เช่น ถ้ามีผู้เข้าสอบคนหนึ่งสอบได้ 5 คะแนน ในขณะที่คนอื่นๆได้มากกว่าหรือเท่ากับ 40 คะแนน ควรกำหนดอันตรภาคชั้นแรกเป็นอันตรภาคชั้นเปิด เช่นในกรณีนี้อาจกำหนดอันตรภาคชั้นแรกเป็นน้อยกว่า 40 ดังนี้ค่ะ และนี่คืออันตรภาคชั้นเปิดนะคะ จะเห็นว่าในอันตรภาคชั้นแรกคือน้อยกว่า 40 ซึ่งมีความถี่เป็น 1 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่จำเป็นต้องเท่ากันทั้งหมด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้ข้อมูล และอาจขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างข้อมูลชุดนั้น เช่น โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่ง ต้องการวิเคราะห์พฤติกรรมการชมภาพยนตร์ของผู้ใช้บริการแต่ละกลุ่มอายุ เพื่อวางแผนการตลาดให้สอดคล้องกับผู้ใช้บริการแต่ละกลุ่ม จึงเขียนแสดงผลสำรวจจำนวนผู้ใช้บริการจำแนกตามอายุดังนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าอันตรภาคชั้นแรกและอันตรภาคชั้นสุดท้ายเป็นอันตรภาคชั้นเปิด และความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน เช่นจำนวนผู้ใช้บริการที่มีอายุตั้งแต่ 35 ปีถึง 49 ปี มี 5,838 คน จำนวนผู้ใช้บริการอายุ 50-60 ปี มี 554 คน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากการสำรวจจำนวนชั่วโมงเฉลี่ยการทำงานใน 1 สัปดาห์ของคนงานในโรงงาน 8 แห่ง ในแต่ละเขตอุตสาหกรรมได้ข้อมูลดังตารางนี้นะคะ จงเขียนตารางความถี่ของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลในตารางนี้ไม่เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นเราจึงกำหนดอันตรภาคชั้นเป็นช่วงนั่นเองค่ะ โดยที่ครูกำหนดให้จำนวนอันตรภาคชั้นเป็น 5 อันตรภาคชั้น เนื่องจากข้อมูลต่ำสุดคือ 34.8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และค่าสูงสุดคือ 53.1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จึงกำหนดค่าเริ่มต้นคือ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และค่าสุดท้ายคือ 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คำนวณความกว้างของอันตรภาคชั้นได้ดังนี้นะคะ เรานำค่าสุดท้ายลบด้วยค่าเริ่มต้น หารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น ซึ่งได้เท่ากับ 5 ดังนั้นความกว้างของอันตรภาคชั้นคือ 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กำหนดอันตรภาคชั้นในรูปช่วงโดยแบ่งเป็น 5 ชั้น พร้อมทั้งหาจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในแต่ละอันตรภาคชั้น โดยทำรอยขีดดังนี้ค่ะ และนี่คือช่วงของข้อมูลนะคะ และมีรอยขีดในแต่ละช่วงของข้อมูลเป็นดังนี้นะคะ นับจำนวนข้อมูลจากรอยขีดที่ทำในข้อที่ 4 จะได้ความถี่ดังนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลที่ไม่เป็นจำนวนเต็มอาจกำหนดช่วงของอันตรภาคชั้นในรูป x มากกว่า a แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แต่ในที่นี้จะเขียนในรูป x มากกว่าหรือเท่ากับ a แต่น้อยกว่า b เท่านั้นค่ะ การกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นในการเขียนตารางความถี่ ไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัว ขึ้นอยู่กับลักษณะการกระจายของข้อมูล หรือความแตกต่างระหว่างข้อมูลว่ามีมากน้อยเพียงใด และอาจขึ้นอยู่กับรายละเอียดของข้อมูลที่ต้องการทราบด้วย เช่น ถ้าข้อมูลมีความแตกต่างกันมาก มักจะกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นให้น้อย เพื่อไม่ให้อันตรภาคชั้นส่วนใหญ่มีความถี่เป็นศูนย์ เนื่องจากไม่มีข้อมูลใดอยู่ในอันตรภาคชั้นนั้นเลย หรือถ้าต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลนั้นมาก ก็ควรกำหนดจำนวนอันตรภาคชั้นให้มากขึ้น โดยทั่วไปจำนวนอันตรภาคชั้นที่นิยมใช้จะอยู่ระหว่าง 7-15 ชั้น หรือส่วนใหญ่จะไม่ต่ำกว่า 5 ชั้นค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในคลิปวิดีโอนี้คือเขียนตารางความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณแบบไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วง ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในกรณีที่ค่าที่เป็นไปได้ของข้อมูลมีจำนวนน้อย และการเขียนตารางความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณแบบแบ่งข้อมูลเป็นช่วง ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในกรณีที่ค่าที่เป็นไปได้ของข้อมูลมีจำนวนมาก ซึ่งเราได้เรียนรู้ในกรณีที่ข้อมูลเป็นจำนวนเต็ม และกรณีที่ข้อมูลไม่เป็นจำนวนเต็ม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนสามารถไปติดตามเนื้อหาอื่นๆในคลิปวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ